ได้ก็อันไม่ถ้าเจาอันให้ผึ่นเช้าพันอ๋อแปดพันเนาะแปดพันกี่เอาอีกแม่อันหนึ่งลูกล่ะบ่บ่เป็นยังอันนี้แปดพันแต่ว่าเฮาสเซฮายเจ้าสองพันบอต้องทอนเด้อเด้อเด้อ บ่แข่งแหงเด้อแบบถ้าเกิดเรามีไรกันสิไฮไลท์มาซื้อซอยอะไรกันสิไฮไลท์ก้อนนี้ให้โชคกับภาพแข่งแหงให้ยืดมือเด้อให้ได้เงี้ยเด้อลูกหล่าเด้อใเงียงามงามทคนน่าได้คนน่าได้ลูกได้แล้วได้้ทิงลูกได้แล้วแต่ว่าคนนั้นยังม่ได้คนงมาได้โดยเอาไปร้านเคยแบบคลขายดี้เด้อเด้อคล้ายเด้อคล้ายดี้ไปร้านเคยอ่ะนั่งยังอยู่ร้านเยร้านชานงยชม โดยอยู่กรุงเทพคุ่นโดยเด้อไปกรุงเทพบ่แม่เออแมนบอมีโดยไอ้คนในคนในหมู่บ้านนี่วัยรุ่นหนุ่มสาวเขาไปกรุงเทพหลายบ่ไปไปหลายเนาะลูกก็ยไปชามคนหลายเนาะบ้านเฮามันมวยบนหาเงินเนาะแม่เนาะเจสิหาไเนี่ยแม่แล้วเป็นความเจ้าเจคิฮานเนีเพราะว่าคือแบบอะไรกับขายก็บ่ได้กินโดยโดยมันเบิือนอะไก็ไแป๊วแป๊วอะไรกันเรื่องเงินไป็นแถวดำอ๋อเฮื่องเป่นแวดำเนี่ยก็เจ้ากับมาหอยขายเออธงละชาวพัน อ๋อโดยโดยอยากอยากมีร้านใหญ่ๆบ่งยังีม่มัอยังมม่ล้าบ่ไเงนจะได้ไหมอยากอยากเปิดล้านขึ้าเจ้าไม่แบบว่าเปิดล้านแบบใหญ่ๆเนาะแบบโดยโดยรวยรยรวยย่วยรวยอยรวยรยรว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 มรวย้วยรวยรวยรยรวยรวยรวยยรวยรวยรวยร่ยรวยร่ยรองรวยรวยรวควยรว่ร้ยรวารวยงวทยรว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 รวยรยรวยรรวยรวยรรวาว วันนี้บ่าวล่ากับสีบ้าพี่น้องมาเลาะิึงบรรยากาศอยู่ที่สวนวรดพี่น้องไอในหมู่บ้านแห่งหนึ่งเนาะหมู่ชื่อหมูบม่บ้านว่าหมู่บ้านคนนําน,าาน,น้อยเนาะมองจำพรแข็งสวรรค์นาเขตและเขาสีพาพี่น้องเขาไปเลาะิึงอากาศข้างในนําการพี่น้อง<า>เป็นแบบว่าุ่มคึ้มจังไห๋กับ่มู้เ้าะพี่น้องเป็นคือแบบว่าผลข่ายแบบผลสิตกช่วงนี้ก็ช่วงไอเกี่ยวข่าเกี่ยวหน้า่เนาะมันก็คนในในหมู่บ้านก็สิีแบบเงียบพี่น้อง ส่วนหนึ oh ่งก no. right. I mean. mm ็สิไปเกี่ยวเขาเกี่ยวยังเนาะบางทีก็อาจจะแบบว่าไปแบบว่าทำงานทำการเนาะส่วนวัยรุ่นหนุ่มสาวคนนี้เดี๋ยวสีมาถามม่ไอ้เดียายเนาะว่าสีอันเป็นยังไงคือแบบหมู่บ้านคือเงียบสบายโดยมาเอาแม่จะว่าแม่สบายดีไหมสบายดีถ้าเอาแม่แม่ดีจรินกับเราแม่ยังอยู่ได้ใช่ไหมตอนขวานหมู่บ้านชุมเจ้านี่ประมาณจากหลังคากันเลย พอดบประมาณในหกสิบหกสิบไ่ได้ไม่ได้ว่าหกสิบมาแปดสิบลังคาโดยร้านแปดสิบลังคากับรานทอดมันหอยยางบ่คนละคนเออหู่จักรก็เจ้าอยู่กันนะก็เจ้าเคยเขามาถ่ายว่าไหมเออเคยมาถ่ายยังมาถ่ายเพื่อนนี่ผมแม่ตายหมดโดยองโดยคุณชงกับมามาถ่ายเอาแม่นาหารโดยมาถ่ายไะโดยไปอันนี้ ยังเมาแล้วเขาเล้วยังบอกคือแบบเงียบมากสมอยเขากินขาวกินน้ำหรือบ่าเ้อนนองนมอรึาตรงหนได้กหลังอ๋อมาหลินมานางหลินน้ำกันหลินนกันหลังเลยหะไนอนี้เกินแม่ก็ม่หมูเนาะแม่เนาะอ๋อเนแม่เนาะ แม่มีมันก็ายเอาแม่ชเวนไม่แม่ชาวไทยน้อยได้ชเวนขายแก่มีก่อนวกเดกขายขนมก็อันอันนี้บ่ไเดขายขนมอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งกันแล้วเบิ่งกันเนี่ยทซอยแล้วบ่อเดี๋ยวซื้อขายขนมโดยโดยอ๋อนีกอาม่ Ừ, ulously, id ะคร hmm. ับน้อไม่ร้ายนี่แหละหนักมากไม่มาเนอได้ขายยู่บ้อไปสองได้ขายยู่บ่ได้ขายจะกี่รติเอยู่ขายไปยังี้เลยเวลามันเวลามันบดได้แม่อนเอาไปไปไปเอาอิสไแม่นะเดนเอาเงินไปทำดำเมนี้โดยแล้วก็แม่ก็มาหอยหอยขายอยู่คนเดียกับใครอยู่กับลูกอยู่กับลูกหอลานหน่อยอ๋อลานเออ แม่มีมีลูกจกคนโอ้ยร้ายแหละจะเอาลูกเอาผัวจะมือต่างคนต่างสา่งครอบครัวเนาะเพราะว่าแม่แม่นอยู่เอาผัวกันซองเอาผัวกันฮงกันเฮงอยู่กับร้านน้อยพอมีครอบครัวเลยกะไปสั่งครอบครัววัวไพรเลยแม่เนาะวัวไพแหละไปสั่งครอบครัวแต่ละคนนะนะชื่อซอยนเดี๋ยวสื่อซอยสื่อซอยอยู่สื่อซอยแม่เราเอาของมาขายเนาะมีเพี่งสองเบอร์มือได้ก็ได้ก็ได้ก็ได้เมื่อวานนี้ได้ขายบ่ วันนได้5าปกติเลยแบบว่าໃຜມາຊື້ນໍາເຈົາລเออັກນ້ອຍມ๋ນມຕົຮດเอບດກປເແປາໍຮຽຖາດໍກເຈົມາຫ້ອຍາຍเออ ธงละชาวพันอ๋อโดยโดยโดยได้ชีพันได้ชามพันกีบบริบทโดยแมนแมนแมนใช่แล้วคุณชงว่าแม่ใช่ไเอ้าแมาใช่โอ้ยบุมีพันชื่อเคือมันแพงลงขึ้นหน่อยสิ่อนเลยแล้วประกาศชื่อชอยชาวพันชื่อโดยชื่อแล้วก็ชายหูขอดอยากอยากอยากมีร้านใหญ่ๆบุ๋มีอยางมีหรอไม่ยังมีแล้วบุมีเงินจะเอาได้ไหมอยากอยากเปิดร้านคือข้าเจ้าไม่แบบว่าเปิดร้านแบบใหญ่ๆเนาะแบบบมมีเงินชื่อโดย đúng rồi <laughs> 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 แม่แล้วคนหนึ่งชองเดือนเขามาจอบเธอหนึ่งแม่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 มันพอมีครอบครัวอะไรมันก็เป็นสั้นเลยพอต่างคนก็แยกย้ายไปสางครอบครัวไปครอบครัวมันนะแม่นหรือว่าก็เดี๋ยวว่าลูกเต้าก็มาเยี่ยมมายังหรือเ่าเออมาอยู่โดยอย่ามีกบมีเขียดเขาก็มาโดยเขาก็มีเลยเขาก็มาโดยโดยแม่แล้ว้ดยยังลูกชายผู้หนึ่งอยู่ดอมก็ยังอยู่หน้าโดยยังมาแล้วเขาแล้วหน้าน่าไหม ยังไหมโดยเลยแล้วเดี๋ยวลูกหลานชื่อซอยชมวันนั่นเพื่อนชื่อซอยชาวบ้านเลยเพื่อนเพิ่งมาชมไงน้ำขวดหนึ่งขนมชามโถโดยพอได้เห็นยูทูบนอกมาถ่ายยายเพิ่นเนี่ยนี่เนาะนี่เป็นร้านที่เพิ่นไบ้ปะความฝันจะเปิดร้านแบบใหญ่ๆบ่ไหมบ่ได้ละกูไมมีเงินแต่มีเงินเนาะจะเปิดร้านขายของเนาะพออยากยืมซื้อว่าซะเนาะเห็ดการณ์เก๋ๆเนาะ เจ้าถือไปนำลูกคัวไปมันโดยช่วยกรุงเทพก็บบุมีโดยยายเวลาแปลกๆจิจิบบุมีลุงร้านกรุงเทปนะโดยก็เอารูปครัวอ๋อก็เอาลูกปครัวแลไรก็แยกยย้ากันไปสั่งครอบสั่งครัวไม่ก็จัอายุเจ็ดสิบโดยยังไม่กรมงเสียพเขามาชงพวกครัวบันชิทองครัวบันน้องหงโดยร้านของยายที่คนเปิดร้านร้านน้นน้อยขายเนาะขายขนมพี่น้อง ขายขนมผู้ใด้แบบว่าเบิ่งคลิปนี้เห็นแล้วก็ผู้ใด้เข้ามาสัมภาษณ์กับมาได้เนาะเดี๋ยวม,มาซื้อมาอุดหนุนซอยซอ,อยยายเนี่ยเนาะเพราะว่ายายเพิ่นขายขนมนี่ขายให้แบบว่าเล็กน้อยมันเบิดแล้วก็ไปเอาน้ำเขาแล้วก็มาขายเนาะเออเอาเบิ้นอะไก็มาเอาเมเบิ้นอะไก็ไปเอา<ด>ยาอะไไปเอาเอา๋อยาไรช่องหนึงช่อง อาพันโดยชามชิพ 00, ันชเฉยนองเจ้าไม่ได้เงินนั่งยุ่งยื่อืก็ไม่ได้เงินก็ไม่ไปกรุงเทพกรุงไทยกาใหญ่หมดก็นี้ตากล้องัวผัวพี่ชายกับผู้ชู้ลูกชู้เมียเหตุไอเขาว่าผู้เฒ่านี่คือแปลว่าอยู่ซื่อมันบกครอยแข็งแห้งนะเอออัเห็ดกอกกับแกก็เลยแข็งแห้งนะเออคนเรียกว่าะมาณหอยยางบ่อได้ไหมบ้านไทยโดยบ้านไทยลูกลูกมาไหาจมพาดบ่อนโดยแมน เพื่อว่าสัมภาษณ์นี่คือแบบว่าบางทีแบบว่าคนอื่นเห็นเพื่อเขาเขามาอจากสัมภาษณ์สิเขาก็แบบว่ามาซื่อซอยเจ้านเชนนะมันก็แบบว่าให้คนอื่นเห็นน네้ำนะก็เลยมาหาหล่อถ่ายนี่แบบว่าถ่ายนี่คลิปนี้ลงไปบางคนแบบว่าอยากมามาสัมภาษณ์มาถ่ายกับมาได้นาะ แกมามาซื้อสอยเจ้าใช่อแม่ว่าลคุณชมกมาเฮงแม่โดยแล้วก็มาถ่ายรูปไปโดยแน่โกบุญชมอาณาคือข้าเจ้าแข้าเจ้าสอยเลือแบบว่าว่าไงคือแบบข้าเจ้าเงินข้าเจ้าร้ายแล้วคือพวกลูกนี่ยังบได้ได้บวหลายคืออยากซอยคนนี่อยากซอยลาอยากซอยเฮงโดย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 คือไปไปตามหมู่บ้านนี่อยากซอยคนทุกคนแต่ว่าลูกแบบเฮงบวชเถงในไหม เงินเพิงนะเออรายได้รายได้ได้มันบ่มีเลยว่าเอาวาหัวยานมัก็รายไปช่วยโดยอนาเพิ่นได้เงินหลายแล้วเห็นบ่โดยอดงจุพรกระแม่นไปช่วยเรือได้เรือนะแม่แม่แม่แตมันโฮงน้อยไอจารีกระแม่นนเพ่มาช่วยเรือแม่นหลายคนได้ได้เงินมาช่วยเรือโดยโดยไปช่วยเรืออาณาเพิ่นไปว่าอนาเพิ่นนี่เครือลังนี่ก็ได้รถถีนมาช่วยเรือโอ้โดยโดยบอกว่าแล้วเืพคนมีแบบเงินหลายนะโดย มันมีเงินหลายนะแต่หลายลูกระเสียไปหาซอยคนคือคือคนอื่นนั่นแหละแต่ว่าแบบลูกได้บ่อลายนะมันก็เลยแบบเผ็ดคือคนอื่นเขาได้พ่อยมากอะขาเดินทางกับขาน้ํามันขาดยังไงดิกระเสียนะโดยได้ผลรายนะถ้าได้ผลรายแมนมันมีเงินนะคนที่มาสัมภาษณ์ทันทีเขาจะเอามาซอยเหลือคือเขาจะมีเงินหลายก็เหรอจ๊ะ คือลูกหาการหากรรมาสัมผัสหากรรเห็ดแต่ข้าเจ้าหาเห็ดเห็ดถึงแล้วโดนแล้วหลายบาทนี้มโหดคำมาเห็ดอะไรอร่อนี่ยังมโหดปีแล้าเหอะไรอรอยนี่ยังมโหดปีแล้ลูกก็ลูกก็ยังแบบว่าได้ได้แต่ลายว่ารายได้พอแต่แบบได้กินนะถ้าได้คือข้าเจ้านี่อยากสอยคนคือกันแบบว่าหนึ่งมาได้บุญได้ไหมแม่บ่ละได้บุญได้สอยเหลือคนอื่นแบบอ่ะสไลด์ให้แม่คิดนดิสไลด์สไลด์แม่์คิดพ เบิ <static. S 2> ่งให้เราเบิ่งก่อนเท่าไรขนมของเราอ่ะเอาไอ้ขันหนึ่งอะไรไปจีพันหนุ่ยโดยอันนี้ห้าวกะอันนี้ห้าวกะซื <operations> ้อขนมซอยยายเนาะบ่ท้อนก็ได้ใจลูกเด้อะเว้นมือหนามื่อนายมาสาธุให้ยูดดีไม่แห้งให้ให้เงินละลายโดยไม่มีเงินรถให้ไม่ลดใจหรือขำมาเด้อให้คุณชงมาเด้อโดยก็อัน ไม่ถ้า <100 00 S 1> เอาอันให้เพ้ผึ่นชาวผ้อ๋อแปดพันเนาะแปดพันกี่เอาอีก่อันหนึ่งลูกล่ะบ่บ่เป็นยังอันนี้แปดพันแต่ว่าเขาเสียหายเจ้า, 7, อาอสาวพันเออคุณต้องทอนเนด,ด,ด้อเด้อเด้อ บ่แข่งแหงเนอแบบถ้าเกิดเรามีไลก์กันสิไฮไลท์มาซื้อซอยกันสิไฮไลท์ก้อนนี้ให้โชคกับภาพแข่งแหงให้ยูดี้เนอใเอาละกันเอาอันเอาอันเมียได้ลูกหล่าเนอใหเมียงามงามคนน่้ได้คนน่้ได้ลูกได้แล้วลูกได้แล้วแต่ว่าคนนั้นยังไม่ได้คนไ่ได้โดยโอ้ยจะเอาไปลานเคยดนะไอ้ไข่ดีเนอเนอเออเนอ ไปขายในนี้แล้วการเป็นลานเขยเด้อราวก็ถ้าเกิดว่าผู้ใดแบบว่าแบบผู้ใดแบบว่าผ่านเาป็นลานเขยนางยังอยู่ร้านร้านชานางยมโดยโดยอยู่ยุคเทพคุนโดยเด้ออ๋อไปยุงเทพว่าไหมเออแม่ฮบ่มีโดยไอ้คนในคนในหมู่บ้านนี่วัยรุ่นหนุ่มสาวเขาไปยุงเทพหลายป่๊ไปไปหลายเนาะลูกคอยไปชามคนหลายเนาะยุคบ่มนบ้านเฮามัน บมีบนหาเงินเนาะแม่เนาะจั๊กจี้หางเลอ่ะแม่แล้วมปความเจ้าจัหางเนาเพราะว่าคือแม่ในการบุกคายก็บเมื่อกี้โดยโดยเพรมันแววว่ามันแขาหน้ามืขาไพ่เนาะแม่เนาะโอ้ยนี่นี่น้าก็อชื่อลูกหล้าหน้าก็อชื่อไพ่กระแพงโดยของอยู่ของจรินกับโมไม่ได้อัานอะหาอะไรไม่ได้อ่านละชาวอัาละไรแม่มันมันมันแพงเพราะว่าเขาหาเงินยากเนาะทำเขาหาเงินง่ายมันก็สีทึบไปไปกรุงเทพได้เงินเป็นพันหนึ่งชองพันโดยแม่มาชื่อกินวันหนึ่งสี่ร้อยห้าร้อย ชิลอยบาทห้าลอยบาทอยู่ประเทศไทยเคยไปลูกก็เคยไปพอโดยลูกก็เคยไปประเทศไทยนั่นแหละว่าเฉยๆก็ได้เอาน้ำอันในลูกบ่บอเป็นอยังบ่เป็นอยังขกใจเด้อให้สุขภาพแข็งแรงเด้อถูกไปลุยไปมหาถูกเด้อดดีมเดี๋ยวเข้ามาเท่าน่าสิมาซื้อซอยเด้อเออเออมาลูกนี่พี่น้องคนเป็นคนจับหล่แบบว่าเป็นในยายเนาะที่แบบขายของพี่น้องแบบบ่อยากอยู่เฉยๆเนาะ ก็เลยแบบว่าขายของแบบพอได้ซื้อกราวนำข้าวไรยายมาเนาะเป็นร้านทีนั่นน้อยพี่น้องของพันย้ายอยากเปิดล้านใหญ่าหญ่าอยากแบบว่าอยากแบบขายของแบบร้านใหญ่แต่ว่าโมมีเงินมีทองเพิ่น่ะขายไปสำมทีแห่งมีเนาะนั่นแหละพี่น้องคลิปนี้ก็โมมีอย่างไรเนาะเอากระพาพี่น้องเขานี่เขามาเลาะมึงบรรยากาศนลยพี่น้อง พอดีเฮาก็ซื้อซอยยันยายพอเฮาเฮากับบอเฮากับเ,บเ,บเบงินบอลไล่เขาว่าได้พี่น้องเนาะกับซอยซัมทีมีะนะอ่ะคลิปนี้กับผมมียังไยพี่น้องกับขอบคุณพี่น้องออนไลนเนาะว่าสิเป็นเอฟซีทางฝั่งไทยและฝั่งลาวที่เสียสละเวลาเขามาเบ่งมาชมเนะาะฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้นะเนาะเอาไว้พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีสวัสดีครับผม